ทางจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลก ห้า มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ ณ ศาลอาญาคดีทุจริตและกับประพฤติมิชอบภาคสาม นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลก ห้า มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายท่านบุญญตุรานนท์อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสาม หัวหน้าส่วนราชการประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยบุคลากรของส่วนราชการที่ตั้งอยู่บริเวณถนนยาดานะครับ ส่วนราชการสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนตำบลและกจิตอาสาตำบลข้อโคร่วมบ่น้อยกว่า สามร้อย คน และก็มีนายราชันบัวตรีครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้กล่าวรายงานครับ
อันเนื่องมาจากปัญหาสหประชาชาตินะคะจะเป็นผู้กำหนดประเด็นหลักในการรณรงค์เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั่วโลกเพื่อให้เกิดความตื่นโตในด้านวิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมขึ้นทั่วโลกโดยในปีนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำหนดประเด็นหลักก็คือ Beat Plastic Pollution Ending Global Plastic Pollution นะคะซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญเพื่อยุติปัญหามลพิษจากพลาสติกสำหรับประเทศไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพหลักนะคะในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกภายใต้แนวคิดใส่พลาสติกอย่างเข้าใจเปลี่ยนประเทศไทยให้ยั่งยืนเพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และแนวคิดการแก้ไขปัญหาเรื่องของพลาสติกจากหลากหลายภาคส่วนที่มีบทบาทในการรณรงค์เรื่องของการลดใส่พลาสติกนำไปสู่แนวทางการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงปัญหามลพิษจากขยะพลาสติกและการสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนซอยกันลดและยุติมลพิษจากขยะพลาสติกสำนักงานทรัพยากรธรรมชาตินะคะหลังและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์ภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมนะคะบ่ว่าสิเป็นนิทรรศการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีกิจกรรมนะคะให้ร่วมสนุกค่ะบ่ว่าสิเป็นการตอบคำถามเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกและเดินรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ด้านมลพิษอีกนำค่ะ